เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่ที่ Wild West Win นะครับเกมนี้เกมนี้ก็เป็นเกมใหม่ของค่าย Splash Gaming นะครับ
โอเคครับ สวัสดีท่านด้วยครับผมอยู่ที่เกมนี้เลยเมาส์นะครับมาก็ต่อจาก เกม
มีซื้อฟรีสปินได้ด้วยนะ
ไฟดากอนนะครับ
มาก็ขอมาลองหน่อยแล้วกันนะโอเค
Dragon Fortune นะครับ
ฟีเจอร์เกมก็ประมาณนี้นี่นะครับ
มา bet
เหมือนกับเกมเอ่อเกมมวยไทยเลยนะครับ
bet สี่พันไปเลยแล้วกันนะครับ เมื่อกี้ไปเกม
มา มีมาที่ หกสิบเค
แปดทุบไข่มานะครับลดลงมาเหลือที่
นะครับซื้อสูงสุดก็
สองร้อยห้าสิบเค
สี่ร้อยนะไปสี่ร้อยก็ สี่สิบเคนะครับ
นะครับกำไรหมดไปประมาณ
มาขอซื้อไปก่อนเลยครับผมสามหมื่นสองพันนะ หมุน สิบห้ารอบนะ
คำเตือน
เฮ้ย มีสามล้อด้วยว่ะ
คลิปวิดีโอนี้ทำมาเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม ทุกคลิปเป็นการสอนให้เกิดการเรียนรู้ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า
สงกรานต์สงกรานต์บ่อนี้
สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
แต่ไม่รู้ว่าจะแจกหรือเปล่านะเกมนี้ แต่ลองมาเล่นรอบนึงแล้ว
สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักนักปั่นทุกท่านก็มาอยู่กับพี่ไก่กันอีกเช่นเคยนะฮะ
หมดไปที่ห้าพัน ลองมาเล่น ก่อนหน้านี้ก็
วันนี้พี่ไก่ก็จะมาแนะนำเกมสล็อต
ไม่แตกนะหมดไปที่ห้าพันแต่รอบนี้มาย้ำ
King Pharaoh ของค่าย Spadegaming ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะฮะ
มีมาที่ หกสิบเค ถ้าไม่แตกผมก็คงไม่เล่นละเกมเนี้ย
พร้อมแล้วตามพี่ไก่มาเลย
ถ้ารอบนี้ไม่ไม่ได้นะก็พอแล้วโอ้โหหมื่นหกว่ะเฮ้ย
เรามาดูสัญลักษณ์การจ่ายเงินของเกมนี้กันก่อนนะฮะ ตัวแรกสัญลักษณ์ Y ของเราก็จะเป็นรูปฟาโรห์นะฮะ
เหลือที่แปดรอบนะครับ คอมโบคูณไปที่สิบห้าละ
ซึ่ง Y ก็แทนสัญลักษณ์ทุกตัว
บิ๊กชนะเมกาชนะผมเอาว่ะ
Y จะลงมาแค่เพลาสองและสี่เท่านั้นนะฮะ
เน้นหมุนไวตุ้ม
ถัดไปเป็น scatter เมื่อเพื่อนๆได้สัญลักษณ์ scatter ในตำแหน่งใดๆก็ตาม ตั้งแต่ สาม ตัวขึ้นไป ก็จะได้รับรางวัลชนะนะฮะ ตัวที่แพงที่สุดของเกมนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ดวงตา ซึ่งมีราคาถึง ห้าพัน กันเลย ถัดไปเป็นแมลง ตัวอื่นๆราคาก็ตามนี้เลย เรามาดู free game ของเกมนี้กัน เมื่อเพื่อนๆได้รับ Y สองตัวในเพลาที่ สอง และ สี่ Y ก็จะขยายตัวจนเต็มเพลาและมอบ free game ให้เพื่อนๆห้ารอบ ก็จะทำให้เพื่อนๆมีโอกาสได้รับรางวัลใหญ่ในรอบนี้นะฮะ ลายชนะของเกมนี้ก็ตามนี้เลย โดยนับสัญลักษณ์ที่เรียงติดต่อกันจากซ้ายไปขวานะฮะ ยกเว้น scatter ที่จะอยู่ในตำแหน่งใดๆก็ได้ เราไปดูตัวเกมกันต่อเลย ตัวเกมออกแบบมาว่าเพื่อนๆกำลังมาล่าสมบัติในพีระมิดของฟาโรห์ซึ่งฟาโรห์ของเราก็รอมอบรางวัลความมั่งคั่งให้กับเพื่อนๆอยู่นะฮะ มาดูราคาเดิมพันเกมนี้กันนะฮะ เกมนี้เดิมพันต่ำสุดอยู่ที่ bet สองบาท สูงสุดที่ ห้าพัน นะฮะ พี่ไก่ก็จะหมุนที่ bet สองบาทให้เพื่อนๆดูนะฮะ สำหรับเกมสล็อตเกมนี้จะมีเพลาทั้งหมด ห้า เพลากับ สาม แถว ซึ่งการที่มีแถวน้อยและตัวสัญลักษณ์น้อย จะทำให้เพื่อนๆมีโอกาสชนะรางวัลได้แบบง่ายๆอีกด้วย ซึ่งราคาสัญลักษณ์แต่ละตัวก็มีราคาสูง และ scatter ก็ลงมาบ่อยมาก โอกาสที่เพื่อนๆจะได้รับรางวัลใหญ่นั้นไม่น่ายากเลยนะฮะ ต่อไปเรามาดู free game ของพี่ไก่กัน เมื่อเพื่อนๆได้วายสองตัวในเพลาที่สองและสี่ วายก็จะขยายจนเต็มเพลาและเข้าสู่ free game ห้ารอบ หากเพื่อนๆโชคดีได้ตัวที่มีราคาแพงในเพลาแรกและเพลาสาม โอกาสที่จะได้รับรางวัลใหญ่ๆนั้นต้องมีอย่างแน่นอน และทั้งหมดนี้คือตัวอย่างเกม King Pharaoh เกมสล็อตที่มีจำนวนสัญลักษณ์ที่น้อย ราคาแพง และฟรีเกมขยายไวเพิ่มโอกาสชนะรางวัลใหญ่กันแบบต่อเนื่อง หากเพื่อนๆสนใจอยากเล่นเกมนี้ ก็สามารถแอดไลน์ของพี่ไก่มาได้ที่ at allgamer ใส่แอดข้างหน้าด้วยนะฮะ at allgamer พี่ไก่ก็จะแนะนำเว็บที่เล่นง่ายจ่ายจริง ที่พี่ไก่เคยไปลองเล่นมานะฮะ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่ไก่ด้วย วันนี้พี่ไก่ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบายครับ
สี่หมื่นห้า เพิ่มอีกสองรอบ มาดิ ไอ้หนู ไอ้หนูเวน เหลือที่เจ็ดรอบ อย่าเพิ่งหมด อย่าเพิ่งหมด ขอหมุนเพิ่มเยอะๆ หมุนเพิ่มเยอะๆ เพิ่มอีกสองรอบ อ่า โอเค สวย ก็มาดีครับ เออ อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ ได้เวลาลั่น อ้าว ขึ้น สามร้อยเค พอเลย ถึงไหม ถ้าไม่ถึง สามร้อยเค ก็พอ แต่น่าจะถึงอ่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ คูณแปด ดอกนี้ เรียบร้อย ตูมเขาให้ เกือบถึงนะครับ ถึงหรือเปล่า เฮ้ย ถึง โอเค พอครับ เลิกครับผม เท่ากับกำไรมาที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเค ก็ทุน หนึ่งร้อยห้าสิบเค นะครับ อันนี้คือผมเล่นมาสองเกมแล้ว ตั้งแต่เกม Fire Dragon Fortune นะ ก็เท่ากับกำไรมาที่ร้อย ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบเค ตอนแรก ไปแปดทูบไข่ ไปดากอน เอ่อ อะไรนะ ดากอนโก สองเกมนั้นมันจะเหมือนกันนะครับ เสียนะครับ ก็มาต่อเกมหนู ได้คืนนะ กำไรคืน <laughs> เกือบไม่รอดนะ ตอนแรกผมหน้าแบบว่า หน้าซีดอะ คือเหมือนจะหมดอยู่แล้วในเกมนี้ คือมันยังกลับขึ้นมาได้อยู่นะครับ โอ้โห ตอนแรกเกลือนะ โอเค พอเลยแล้วกันนะครับ Spadegaming ไม่ปั้นแล้วครับ ถ้าหลังจากนี้ถ้าผมปั้นก็คงจะหมดแน่นอนนะ เอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับให้ผมด้วยแล้วกันนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วกันนะ อยากให้ผมเล่นเกมอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ไปเล่นให้นะครับ